พระศาสดาจึงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไง ไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่น รักษาอารมณ์ตัวเองอย่าโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาต อย่าเครียดแค้นชิงชัง อย่าตระหนี่โอ้อวดมีมารยายกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน นี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้นนะให้ใช้สันเลขธรรม เห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกันนะโกหกเพ้อเจ้อนี่ พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทำไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ ใช้สันเลขธรรมคือเตือนตัวเอง รักษาตัวเอง เมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย เพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา ไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธ และเราจะตอบโต้เขา นะเพราะเราจะ ไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคืองใจความไม่พอใจไม่สบายใจความขุ่นเคืองใจเป็นอารมณ์ของทุกขติ คนที่ได้ก่อนคือตัวเราพระศาสดาจึงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไง ไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่น รักษาอารมณ์ตัวเองอย่าโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาต อย่าเครียดแค้นชิงชัง อย่าตระหนี่โอ้อวดมีมารยายกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน นี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้น นะให้ใช้สันเลขธรรม เห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกันนะโกหกเพ้อเจ้อนี่ พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทำไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ ใช้สันเลขธรรมคือเตือนตัวเอง รักษาตัวเอง เมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย เพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา ไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธ และเราจะตอบโต้เขา นะ เพราะเราจะ ไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคืองใจความไม่พอใจไม่สบายใจความขุ่นเคืองใจเป็นอารมณ์ของทุกขติ คนที่ได้ก่อนคือตัวเรา